ลดน้ำหนักไม่ได้สักที อาจเพราะคุณกำลังลดผิดที่ ระหว่างลดแคลอรี่หรือลดอินซูลิน กลยุทธ์การลดน้ำหนักแบบเดิมๆอาจจะล้มเหลว ลดไม่ได้แถมบางครั้งกลับมาอ้วนกว่าเดิม เส้นทางการลดน้ำหนักแบบเดิมๆอะเหมือนคนอ้วนอะที่เจอคนรอบข้างบอกว่าแกลดเถอะมีไหมคะ แล้วคนคนนั้นก็เลยแบบว่าเอาวะ ลดแบบลดอาหารลง กินน้อยลง ออกกำลังกายมากขึ้น แต่สุดท้ายหลายคนที่ทำแบบนี้ก็มักจะล้มเหลว เพราะทนหิวไม่ได้มันก็เป็นคนหนึ่งที่เคยเป็นอย่างนั้นมาก่อนนะ ยิ่งหนักกว่านั้นก็คือพอเราลดแคลอรี่ลงอะค่ะกินน้อยลง แต่ในขณะที่ร่างกายเรายังมีอินซูลินที่สูง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไขมันในร่างกายอะค่ะจะเพิ่มขึ้นนะคะ และสมองไม่ได้พลังงานใช่ไหมคะก็เลยจะสั่งให้กินเพิ่ม เลยทำให้คนที่ใช้วิธีการนี้ค่ะ มุ่งเน้นลดแคลอรี่ก็เลยจะลดไม่ได้ แต่ในทางกลับกันถ้าคุณเปลี่ยนกลยุทธ์มาลดอินซูลินค่ะ มีประโยชน์หลายอย่างเลย หนึ่ง จะช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญมากขึ้น เพราะร่างกายมีอินซูลินต่ำ และจะช่วยทำให้เอาไขมันตัวเองมาใช้ หลายๆคนเนี่ยค่ะเข้ายิมแล้วยังต้องกินโปรตีนบาร์หรือกินอะไรเพื่อเพิ่มพลังงานนะคะแปลว่าคุณไม่ได้ใช้พลังงานของตัวเอง กินเข้าไปอินซูลินสูง ร่างกายไม่ได้ใช้ไขมัน แต่ถ้าร่างกายคุณสามารถเอาไขมันมาใช้ได้เองอะค่ะคุณก็จะลดไขมันได้ เมื่อไขมันถูกเผาผลาญนะคะก็จะเพิ่มคีโตน ซึ่งเป็นพลังงานของสมอง ก็จะทำให้สมองอิ่ม และก็เลยจะทำให้ไม่รู้สึกหิว ก็เลยทำให้การลดแคลอรี่มันเป็นโดยธรรมชาติไม่ได้ต้องฝืนไม่ได้ต้องอด ดังนั้นลองนำวิธีการลดอินซูลินไปใช้นะคะ แล้วเราจะลดอินซูลินได้ยังไง แนะนำสองวิธีค่ะ หนึ่ง ควบคุมคาร์โบไฮเดรต สอง มีช่วงอดอาหารให้บ่อย ซึ่งการควบคุมคาร์โบไฮเดรตนะคะการกินไฟเบอร์หรือใยอาหารในมื้ออาหารนะคะ ช่วยที่จะชะลอการดูดซึมของน้ำตาลได้ แล้วเราจะควบคุมความหิวได้ยังไงมาแนะนำโมเลกุลสามตัวนี้นะคะ เตีโอโบมีน คีโตน และ short chain fatty acid ค่ะสนใจการลดน้ำหนักคำแนะนำการลดอินซูลิน พิมพ์สนใจและทักมาคุยกันได้ หรือกดลิงก์ที่ bio ด้านบนได้นะคะ